อาชีพหลังเรียนจบมเจ็ดก็สิประมาณนี้แหละ นี่ดอกกระเจียวทุกคนอีเมลเราเป็นคนปลูก สบายดีทุกคน มื้อนี้เราก็ออกมานาทุกคน ออกมาเฮ็ดหัวแล้วก็มาเบิ่งงัวควาย ควายก็มีแต่ตัวเดียว แต่จักไปทางใดแหละสาวเลี้ยงงัว ออกมาเบิ่งงัวอยู่นะ อยู่นานี่แหละทุกคน เพราะว่าปีนี้นะฮะ ปกติแต่ละปีงัวเฮาแม่นเฮาสิให้ล้านเลี้ยง แต่ว่าปีนี้นะเฮาเลี้ยงเอง งัวก็บ่หลายมีสองสามตัว แล้วก็มีควายตัวหนึ่งเด้กาทุกคน หักกะวานสองสามทิศ อีกเดือนปลายจังสิได้ดำ Nongda คือสิบ่ได้ดำดอก <laughs> เพราะว่าเดือนเจ็ดวันที่สิบปลายหรือว่ายี่สิบปลายก็ลงเซ็งอีแม่แล้วเราออกนอนนา ออกนอนนากับพ่อเรามาแต่เมืองนองเมื่อวานนี้แล้วก็มานาอีกกับหลานๆนี่แหละ สองคนสามคนอ่ะสามหมากสลีตัวดาปลูกมื้อนั้นก็เบิดเลย เบิดอันนะงัวกินเบิดแล้ว คันบ่คันบ่เบิ่งนี่ทุกคน มันจะใหญ่แล้วนี่ เบิดเลยหมากสลีบ่เหลือ ยังแต่หมากแตงหมากแตงก็ยังแต่หมากแตงโมนี่แหละ แล้วก็มันอันนี้ทุกคนเผือกนี่แหละแบะ
นั่นให้กระตังเราเป็น
อืมแบะแบบว่าแบะแล้วว่าว่าเฮาเขาให้เลี้ยงแบะ <laughs> เขาให้เบิ่งแบะย่านแบะเมือเด้อทุกคนเฮาหาก็เอามาหากอาทิตย์ป้ายนี่แหละทำอิฐนะเที่ยงเฮาอยู่บ่อนนี้ แต่ก่อนอยู่บ่อนเที่ยงตัวนี้หากเฮ็ดปีนี้แหละ คิดว่าสิมาเบิ่งหมากสลีหมากอะนะหมากตอกหมากแตงสุดท้ายบ่เหลือ <laughs> เพราะว่าไอ้แม่เราปล่อยงัวเด้อทุกคนปล่อยงัวปล่อยแบะอิหยังเอาเอามานาเบิดบ่ได้ปกติ แต่ก่อนนะเฮาเลี้ยงไว้อยู่บ้านเฮาปล่อยแถวบ้านแหละ มาบัดนี้ปีนี้เฮาแบบแบะเฮาก็จนสิบ่เหลือแล้ว เพราะว่านั่นมาทุกคนมาครบตลอดเฮาก็สินั่งในนี้แหละ นั่งเบิ่งแบะยันแบะเมื่อเนี่ยทุกคน อย่ามันเมื่อคืนเมื่อบ้าน ทางเมื่อเฮาก็ทางนี้แหละหมากม่วงหมากอิหยังก็บ่เหลือ ยายซอซอแปลว่าขึ้นแล้วว่าสิขึ้นเอา ซออ้อเด้อขึ้นดีๆยันตก
ไม่กระปากเลย
ป้าทุกคนลายเลย
เลยอะบักงานเป็นปะ
อืม
งานยาตามตะกบ
ไหนพิมพ์ พิมพ์ เจ้า ละว่าเนาเนา โซแปลว่าเนา
กบอะไรเท้าเจย
อืม เชื่อง
ก็ขายแล้วกูค่ะ
มันมีหางมันบ่จักอยู่ถึง หมอก็ชนกแจ่มหมอ
นี่ก็ยัง
แจ่ม แจ่มก็แปลว่านกเด้อทุกคน
ได้ดัง
ลิงตัวนี้ก็กำลังสิขึ้น
แต่อะไร
ขึ้นดีๆเด้อตก
เป็นแฟนเจ้า
นึงตะเด็กมาหนึ่งกับตา เลยตาบางทีเราจะเสะจะให้ เราจะ
Kumore kumore gi
เรียกบิเรียกจำเราอ่านที่ต้นก็ขมันจ้าของที่ไม่เอา
Nggak kemanca.
แต่ขมันไปชกจำกี่ภัยหึม อันก็ไปลันกี่กี่นูนเปล่า
ตามแล้วหน้าตาก็สิประมาณนี้แหละ
Nah, lama Ini
อืมอืม ใช่
กินมักมัวทุกคน เอานี่พิมพ์
นั่น
เอานี่มา
โคตรเหนื่อยเลยมั้ง เอี้ยวเอี้ยวเอี้ยว เดินได้
โคตรใหญ่เลยทุกคนมากเดียวนี่เป็นโล
ตะวันเดินเด้อเอามาช่วยเดิน
เงียบดิ
อะไรก็แบบ
หวาน เงียบแปลว่าหวาน <laughs> เราหวาน
บัวตะกร้าได้งอกได้
โอ้ย อืม ซีนพานทุกแกงกระดูกพานใส่อะนะ หมักหมักแดงนอก
พี่ใหญ่มาจากบัตรชันลานบัตรชันลานบ้า
หมักแตงกับหมักน้อยๆทุกคน มีมีแต่กระดูก
บาตาโบ เรือ บาตาหัน
Kata lieu.
นั่งเรากระเด้งรอ
ก็ชิน
อาหารเที่ยง กระหอกปิ้งแล้วก็
เต้น
แกงแกงผัก
เออเนี่ยเมียดอย
มากินข้าวนำกันทุกคน
เออตะกี้กระตะกล้องนั่นมันไปป่ะนะ
เมีย มียอง ดอก
ดูโย ยืนได้จะได้
ให้กระดัง
แต่กันให้ดาวตัวนั้นจะจิบรายเนี่ยหาแสงราแสงนั่นแหละ
อืมเนี่ยหลอกทาง
แตนตอด
แต่บางจัง
Mẹ này tạo con u sát,
เมียแต่ก็ได้ไหม
mẹ này tạo con u sát thay
เล็บมันนอนคือเรียไหม
gì đó
เออช่างช่างดิ
ต้องห้ามนะจ๊ะแม่อะไรกันอยู่คนไหน
cái cao cái cái
เอาแม่ให้ไป
กำ
ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วทุกคน ฝนก็กำลังมานี่แบกโปบแล้วไปไปไปเฮาก็เข้าไปคือกัน
ให้มันเมียเลย
อืมแล้วว่าอยู่บ้านเฮาฝนบ่ได้ตก เมียเมียไปว่าตกฝนตกทุกคน ไปไปไป
เมียเมีย
เราใส่ใส่เขาก็ยังขึ้นได้
มืดแห้ง เดกาทุกคน ดาคือสิบ่ได้ดำดอก เพราะว่า ยังโดนเพื่อสิได้ดำ ดาก็สิได้ลงเซ็งอีก ควายก็มีแต่ตัวเดียวนี่แหละ หัวแหนมเบิ่งเฮา มีแต่เสียงเขียดเสียงนก บ่อนนั้นก็จะเป็นบ่อนนั้นนั้นคนน้ำกินหรือว่าน้ำเฮ็ดกินอิหยังเราก็ตักเอาบ่อนเดี๋ยวดาสิพาไปเบิ่งไกลๆกอหน่อไม้บงเราบ่ได้ปลูก แต่ว่ามันออกหลายเลยทุกคนเราว่าสิเอาอยู่หาอีแม่ว่าย่าและมีอาหารกินแล้วก็เอามื้ออื่นอีก นี่ทุกคนน้ำฝนตกฝนหากะซาตกมันเลยแบบเป็นสีอันนี้ บรรยากาศยามแลงๆ เราก็จอบเบิ่งงัวเบิ่งแบ้และเบิดมือมื้อนี้ <laughs> จอบแล้วแล้วก็คันว่ามันครบเราก็ ตอนแรกเราก็ เอาอันนั้นอีกทุกคน เอาไก่เข้าคอกแล้วเราจั่งสิเมือ แม่เมือก่อนเรา เพราะว่าเลาย่างเมือเราขี่รถ ทางมันแบบยากยากแหน่และแม่เลาบ่มักขี่รถปานใดเลาว่าย่างดีกว่าเลาว่าคันขี่รถแล้วเจ็บแอวเจ็บหลัง เพราะว่าทางมันยากทางมันยากมันบ่ได้งาม <laughs> แต่ว่าก็คันคือเราแบบคนหนุ่มคนน้อย ระหว่างย่างกับขี่รถเราเลือกขี่รถดีกว่าเราบ่มักย่าง <laughs> แต่อีแม่เลาว่าเลือกย่างดีกว่า เพราะว่าแบบมันขี่แล้วก็เจ็บหลังเจ็บแอว งัวตัวนั้นแนมเบิ่งเรา น้ำอันนี้นาอันนี้น้ำเนี่ยมีตลอดยามแลงก็มีเดะ แบบ ยังเหลือแต่หมากอึแล้วก็หมากแตงโม หมากแตงอันนั้นก็เบิดแล้ว สาลีก็บ่ได้เหลือ คิดว่ามื้อนี้แหละก็สิมีสาลีแหละ สาลีเต็มสวน <laughs> สุดท้ายบ่เหลือจักต้น เพราะว่าแม่เลาปล่อยอันนั้น เฮ้ยทุกคนเห็ดอันนี้ เราบ่รู้จักเขาฮ้องเห็ดหยังแต่ว่ามันกินได้ แต่ว่ายามนี้นะมันอันนั้นมันแก่เบิดแล้ว บ่ ดาก็มากินอยู่อันนี้มันแก่แล้ว ตอนหากะจูดใหม่ทำอิฐนี่ หากะจูด จูดให้ใหม่ๆนี่มันกินแซ่บเราก็เอาไปกินอยู่หานี่มันแก่แล้วกินบ่ได้เนาะ มันจะคือ เห็ดซีนคือกันแหละ
อันนั้น
<laughs>
ยังยังยังมันจะเป็น
มันจะอันให้เลยปลาไหลไหมพิมพ์ นี่ หมักตะกบ เอ็มไม่มักจ้ะ เรามากินเบิ่งส่งก็จะขาดเลย ปะ มันต้องเป็นปลายน้อยจะมาลวงเบียร์
เออ ใหญ่
<laughs> เบียร์
เออ
อันนี้เป็นผู้อ้ายมือครับอันนั้นเฮาไปสวนนะเป็นผู้น้องน้องของบักอันนี้อีก นี่มันอยากกินคือกันเลย เวียกเฮามื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่เบิ่งแบะเบิ่ง งัวเลยแหละทุกคน อาชีพหลังเรียนจบมเจ็ดก็สิประมาณนี้แหละ
เก็บเก็บเก็บ เก็บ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  เก็บเก็บ เก็บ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 
เนี่ยเยิงอันพิมพ์ข้างๆ
ด่า
เฮาก็สิวัดสิวัด <laughs> เฮาก็สิมัดไว้ในนี้แหละทุกคน เพราะว่าเฮายังบ่มีของทันได้เฮ็ดของ หากะออกประมาณทิศปลายนี่แหละ หากะออกนาบ่เฮาไว้อยู่บ้านเลี้ยงอยู่บ้าน
เก็บ เก็บเก็บ
แต่เฮาบ่ได้เลี้ยงเนาะอยู่บ้านก็มีแต่เฮาปล่อย
เก็บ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 
เฮาปล่อยแล้วตอนแลงอะเข้าคอก
เก็บเก็บเก็บ
มันมาเองฮอดยาม ประมาณห้าโมงหกโมงแลงมันก็มา
เก็บเก็บ
มาแล้วก็เฮามีแต่ไล่เข้าคอก
เก็บเก็บ เก็บเก็บ เก็บ
พิมพ์แฮ่งจื้อกว่าดาอีกร้านนั้นเราจื้อเพราะว่าเราอันนั้นเคย
เก็บ
อันนั้นตลอดเอาเกลือเอาหยังให้อันนั้นแบกินเบิ่งมันขึ้นในรถ
เก็บ เก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บ เก็บ
เออมันจะกินเกลือนี่
เก็บเก็บ
เขามัดไว้แล้ว หมอพิมพ์มัดแล้ว ไปบ่ได้
เอเลยเอเลยลองไปเลย มันบายะมันชัดที่ละ
ภาษาภาษาเฮาฮ้องว่าแบะเด้อทุกคน
ยอกยอกลองดิ
แบแปลว่าแบะแบะตกอีกแล้วพี่น้อง ใส่งัวเฮา งัวกะ ไปใส่เบิดเลย อีแม่เรากำลังต่อพายทุกคนพายกินเองแดน
เนี่ย
เดี๋ยวเราก็
อันนี้อะไรคือว่า
เอา
อะไรอะไรคือว่า
ต่อ
งานนี่ก็คือ
อีแม่เราออกนาออกนอนนาคืนนึงถือทั้งซิ่นทุกคน เราอะนะถือมาหยิบอยู่พี่แล้วก็ทั้งเสื้อแน่
อันนี้จะกี่ขั้นเลยกล้ากี่อันก็
กลางคืนเราก็หยิบ เพราะว่ามันมีมันมีดอกไฟอยู่ทุกคน
กอง
ตอนแลงก็เบิ่งงัวไปนำหยิบอันนะซิ่นไปนำหยิบเสื้อไปนำ
คุณอู
กลางเว็นก็หลานๆดุแฮง เสียหยอกเสียหญ้าอีก พิมพ์ก็เสียเป็นอีกเสียหลานๆพากันเสียหญ้า <laughs> ดุอีหลี <laughs> เสียคันภาษาเฮากะ เวียเด้อทุกคนเออนี่หมากตังกบไผเป็นคนปลูกนี่ เบิ่งดีๆเด้อหมากอิหยังแบบ ลำหยอกลำไยอย่าซับ จุตะกะเนาะหมอ มากะลำไยมาค่ะพี่ เออบัก <laughs> พิมพ์จนนั่ง
แล้วก็มานำเยืนแต่กะ
เนาะ ปะจูจูจู
จูจูเด้อ
เมื่อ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 อย่าดุหลาย
อย่าเจอตัวเจอตัว
ปะแบอิหยังเฮากะมัดไว้แล้วเรียบร้อยทุกคนยังแต่ไก่ยังทันเข้าคอกจะมันไปใส่เบิดเลย
จูจู
บัดฮอดยามจักหน่อยมันก็มามีแต่ให้มันเข้าคอกแล้วก็อัดมันไว้ งัวแม่นเฮาสิบ่ได้มัดไว้เฮาก็สิปล่อยเท่านี้เลยเพราะว่าเฮาเฮ็ดหัวไว้แล้วเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนที่แรกมื้อเช้านี้เฮาว่าสิออก <laughs> เฮาว่าสิออกอันนั้นเฮาคิดว่าสิออกขุดหัวทุกคนเฮาว่าสิเฮ็ดหัว แต่ว่ายังบ่มีลักหัวและเขาไอ้เฮียงก็ยังถางอันนั้นยังบ่แล้วเฮาถางก่อนแล้วเฮาจึงเฮ็ดหัวเพราะว่ามันแบบมันรกทุกคน และเฮาก็มีแต่ออกเบิ่งงัวเบิ่งแบ้นี่แหละมื้อนี้แล้วก็ <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่เบิ่งงัวเบิ่งแบ้แล้วก็แล้วก็เฮ็ดกินให้เขาไอ้เฮียง แล้วก็ว่าคันว่าฝนตกบ่แรงก็มื้ออื่นก็ออกอีกคันว่าตกแรงตอนแลงนี่ก็มื้ออื่นเช้าก็ออกไปอะนะไปซักข้าวไร่ช่วยเอื้อยอยู่บ้านลอยทุกคนเฮือนเฮาแม่นบ่ได้เฮ็ดไร่ปีนี้นะเฮ็ดแต่นาแต่ว่าเอื้อยเฮาเฮ็ดแล้วก็ไปช่วยเลาคันว่าฝนตกตอนแลงคันว่าตกตกแรงแล้วก็มื้ออื่นก็ออกไร่ช่วยเลาอีกออกไปอะนะไปซักข้าวไร่เลายังซักบ่แล้วซ้ำเพราะว่าเลาน่ะเฮ็ดไร่หลายอีหลีเฮาน่ะบ่ได้เฮ็ดปีนี้เฮ็ดแต่นาสำหรับคลิปนี้ดาก็สิขอจบไว้เท่านี้ก่อนทุกคนเฮาก็สิได้เมือแล้วยังแต่เอาไก่เข้าคอกแต่ว่าอีพ่อเราทันได้เมือเราถ้าเขาไอ้เฮียงเขาไอ้เฮียงยังอะนะยังถางอันนั้นอยู่บ่อนเฮาสิเฮ็ดหัวทุกคนแล้วก็พอเราเมือนำไอ้เฮียงมีแต่แม่เราเมือก่อนแล้วเราเมือฮอดเฮือนเราบ่จักตอนนี้ <laughs> เฮาก็ขี่รถคือกันอัดสามสามคนหลานๆสองคนนี่แหละก็ดาถ้าสำหรับคลิปนี้ดาก็สิขอจบไว้เท่านี้ก่อนทุกคนสบายดีทุกคนบ๊ายบายได้งัวเฮาก็ปล่อยปะแบบนี้แหละปล่อยไว้ในนี้แหละเฮาบ่ได้มัดไว้แบเฮาก็สิมัดไว้แบบนี้เลย
อยู่เจอ
มันก็สินอนเท่านี้แหละ
อย่าอย่าอย่า
ผู้มาก็มาลูบ
แปลว่า